สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกตลาดพลู ถนนเทอดไทย ตรงข้ามก็เป็นร้านสุริยากาแฟ ก็มีป้ายขนาดใหญ่ บอกว่าเปิดมากว่า 100 ปี ก็เป็นร้านกาแฟที่หลายคนผ่านไปผ่านมานะครับ ตรงแยกตลาดพลู ก็จะเห็น หลายท่านก็คงเคยเข้าไปนั่งดื่มนั่งทานที่ร้านนี้มาแล้ว แต่จุดนี้ยังเป็นเพียงหนึ่งสาขา ที่ไม่ใช่สาขาแรกของร้านสุริยากาแฟ คลิปนี้ผมมาตามหาร้านสุริยากาแฟสาขาแรก ที่อยู่ไม่ห่างจากสาขาแยกตลาดพลู อยู่บริเวณแถวทางเข้าวัดจันทารามวรวิหาร โดยจากแยกตลาดพลูจุดที่ผมยืนก็ไปทางด้านขวานะครับประมาณ 400 เมตร เมื่อถึงหน้าวัดจันทารามวรวิหาร ตรงเข้าซอยวัดผ่านตลาดวัดกลางจนถึงริมคลอง แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะถึงร้าน สุริยากาแฟ สาขาตลาดวัดกลาง ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ผมก็สั่งชาเย็นกับปลาท่องโก ตัวชาเย็นราคา 20 บาท ปลาท่องโกก็ตัวละ 4 บาท รวมทั้งหมด 28 บาท และก็แถมชาร้อนๆรสอร่อยมาให้ด้วย 1 แก้ว ก็นั่งอยู่ริมคลอง ดูเรือหลายชนิดนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็เพลินดี จุดนี้ยังมองเห็นพระองค์ใหญ่วัดปากน้ำได้ด้วย ร้านสุริยากาแฟ ร้านกาแฟโบราณที่ซ่อนตัวอยู่หลังตลาดวัดกลาง ริมคลองบางหลวง หรือว่าคลองบางกอกใหญ่ ก็ตั้งอยู่ในซอยวัดจันทารามวรวิหาร ถนนเทอดไทย แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ที่นี่ถือเป็นสาขาแรกที่เปิดมากว่า100 ปี แต่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ร้านไม่ลึกแล้วก็ไม่ลับ แต่กลับไม่มีคนรู้ อาจจะเนื่องมาจากตั้งอยู่ท้ายตลาดวัดกลาง สำหรับรสชาติกาแฟผมก็ว่าเข้มข้นนะ หอมกลมกล่อม ทางร้านสุริยากาแฟเขา มีป้ายนะครับบอกราคาแล้วก็แจ้งบอกด้วยว่าร้านเปิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 แต่ก็เป็นการจดจำนะครับของทายาทรุ่นหลังๆ แท้จริงแล้วร้านเปิดมากว่า100 ปี ก็เป็นคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ ที่แจ้งบอกไว้นะครับ สำหรับตัวร้านก็จะตั้งอยู่ด้านในสุดของตลาดวัดกลาง ติดริมคลองบางกอกใหญ่ เปิดตั้งแต่เช้าตรู่ถึงสายก็ปิดร้าน ก็เป็นร้านที่เข้าไปด้านท้ายตลาดนะครับจึงไม่ค่อยมีคนรู้จัก นอกจากคนในพื้นที่ที่มานั่งดื่มกาแฟ ปัจจุบันเจ้าของร้านก็ถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่3แล้ว เปิดบริการทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์วันจันทร์จะปิด นะครับวันจันทร์ไม่เปิดให้บริการนะ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับสำหรับเวลาเปิดปิด และเบอร์โทรศัพท์ สำหรับร้านสุริยากาแฟนะครับที่บางท่านอาจจะอยากเข้าไปนะ เนื่องจากว่าร้านนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ ก็นำมาฝากกันเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นแถวตลาดพลูไหนๆก็มากันแล้วนะครับ ไม่ไปเดินย่านตลาดพลูก็ยังไงอยู่นะเดี๋ยวพาไปเดินเล่นดูตึกเก่าแถวตลาดพลูแล้วก็แถวบริเวณสถานีรถไฟตลาดพลู ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณแถวแยกตลาดพลู ซอยด้านหน้านะครับด้านข้างสะพานก็ไป แยกรัชดาราชพฤกษ์ได้ ไปหน้าเดอะมอลล์ได้เดี๋ยวผมพาเดินไปทางขวานะครับตรงนี้ก็เป็นทางไปคลองบางกอกใหญ่ ตลาดพลูเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่หรือว่าคลองบางหลวงเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีภายหลังก็มีการย้ายเมืองไปยังฝั่งพระนครก็มีชาวจีนนะครับบางส่วนก็ย้ายตามไปนะไปอยู่แถวสำเพ็งบ้างแล้วก็มีชาวมุสลิมนะครับเริ่มเข้ามาอยู่แทน โดยชาวมุสลิมที่ย้ายเข้ามามีอาชีพส่วนใหญ่ก็ทำสวนพลู หลังจากนั้นก็มีการปลูกสวนพลูเพิ่มมากขึ้นทั้งชาวมุสลิมแล้วก็ชาวจีนจนพื้นที่ย่านนี้นะครับกลายเป็นตลาดซื้อขายพลูขนาดใหญ่ ชุมชนที่อยู่อาศัยก็จึงตั้งชื่อย่านนี้ว่าตลาดพลูมาจนถึงทุกวันนี้ ร้านนี้เขาก็ขายบ๊ะจ่างนะครับ ก็ชื่อร้านคุณพา บ๊ะจ่างสูตรโบราณข้าวนุ่มเครื่องแน่นถึงเครื่อง ถัดมาหน่อยก็เป็นโจ๊กอาม่าท่าน้ำตลาดพลู ด้านหน้าผมก็เป็นท่าน้ำนะครับ ดูแล้ว พนักงาน เขาขายเกี่ยวกับบัตรนำเที่ยวนะเรือพานักท่องเที่ยวเที่ยวตามคลองบางกอกใหญ่ ด้านซ้ายก็เป็นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่นะครับ ก็ข้ามไป แยกท่าพระไปถนนจรัญสนิทวงศ์ไปถนนเพชรเกษม ผมลอดใต้สะพานมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีตึกเก่าๆหลายจุดเลยนะครับเป็นตึกเก่าๆ สมัยรัชกาลที่7ตรงข้ามผมก็เป็นตึกเก่านะครับตึกนี้ ก็เป็นตึกที่มีอายุเป็น100 ปีนะ ตรงข้ามกันก็เป็นห้างทองย่งเสง ก็อยู่ติดริมน้ำเลยนะครับห้างทอง ถ้าเป็นปัจจุบัน ร้านทองเนี่ยก็จะอยู่ริมถนนใหญ่สมัยก่อนการค้าขายทางเรือ ก็จะมีความเจริญมากเลยนะ ก็จึงทำให้ร้านทองนะครับแล้วก็ร้านขนาดใหญ่ๆเนี่ย มาตั้งอยู่แถวๆ คลองกันเป็นจำนวนมาก สำหรับการเดินทางมายังตลาดพลูนะครับ ก็มีรถเมล์สาย 4 สาย 111 ก็จะผ่านตลาดพลูแล้วก็ผ่านวัดจันทารามวรวิหารหรือว่าตลาดวัดกลางได้ รถไฟฟ้า BTS ก็มาลงสถานีวุฒากาศนะครับต่อรถสองแถวมาลงตลาดพลู แล้วรถไฟวงเวียนใหญ่มหาชัยก็มาลงสถานีตลาดพลูก็มาตลาดพลูได้เช่นกัน ผมก็เดินอยู่ในซอยเทอดไท 20 ด้านข้างก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับที่มีการปรับปรุงนะทาสีใหม่เป็นอาคารเก่าๆนะครับ ถ้าไม่ได้รับการตกแต่งนะครับก็จะเป็นอาคารที่เก่ามากๆเลยนะตอนนี้เขาทาสีนะครับมีการตกแต่ง ซ่อมแซมวัสดุนะบางส่วนก็มีผุพังไป บางหลังนะครับ ประตูก็เปลี่ยนไปเป็นประตูเหล็กแล้วนะ แต่ก็ยังเห็นมีบางหลังนะครับ ที่ยังคงเดิมอยู่นะ ประตูก็เรียกประตูไม้นะครับ ประตูเฟียม ตรงนี้ก็เป็นประตูไม้ในส่วนด้านบน ของประตูก็มีลวดลายนะครับฉลุ สวยงาม ผมเดินออกมาปากซอยเทอดไท 20 ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้าน กุ้ยช่ายสะพานหัน เดี๋ยวผมเดินลอดสะพานไปนะครับ ลอดสะพานไปก็จะไปเจอกับสถานีรถไฟตลาดพลู ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในของ สถานีตลาดพลู เรานั่งรถไฟสายวงเวียนใหญ่หรือว่ามหาชัยนะครับมาลงที่สถานีตลาดพลูได้นะ แล้วก็เข้ามาเที่ยวย่านตลาดพลู จะเดินไป ตลาดวัดกลางก็ได้นะครับ ไปทานกาแฟโบราณ สาขาหนึ่ง สุริยากาแฟ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนชานชาลาสถานีตลาดพลู ผมมายืนตอนนี้รถไฟยังไม่มานะครับ รู้สึกว่าขบวนต่อไปก็จะเป็นจากมหาชัยมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามผมก่อนนี้มีป้ายอยู่นะครับเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนนะ เขาเอาป้ายออกไปแล้ว ก็คงเลิกการเรียนการสอนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาที่ รถไฟจะมาแล้วผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาเริ่มประกาศนะครับแล้วก็มีเสียงเตือนแล้ว เป็นรถไฟ ที่มาจากมหาชัยมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่ กำลังเข้าจอดนะครับเป็นรถดีเซลราง ก็นำมาฝากกันนะครับ วันนี้ ตามหา สุริยากาแฟนะครับ กาแฟ100 ปี สาขาแรก ที่ตั้งอยู่ท้ายตลาดวัดกลาง แล้วก็พามาเดินดูตึกเก่าที่ย่านตลาดพลู ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ